พวกมันใช้ป่าเป็นเส้นทางลักลอบทำผิดกฎหมาย
แล้วเธอก็พวกโจรที่คอยเล่นงานในป่ามาตลอด
ผมถามทนายมุมทนายแก้วก่อนตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็นยังไงฮะทนายแก้ว
ตัวนี้ขนาดจอนะคะ
คือเบื้องต้นกรณีระหว่างศักดิ์ชัยกับ
กี่นิ้วคะช่าง
65
ลุงเจริญหรือว่าลุงเปียกเนี่ยก็ต้องว่าเป็นคู่กรณีไป
65 นิ้วนะคะ
ใครจะทำอะไรก็เป็นเรื่องอีกเรื่องแต่แบงค์เองเนี่ยที่จะมาต่อสู้ว่าตัวเองยิงเพราะป้องกัน ในกรณีที่ฝั่งนี้เนี่ยมีมีดจะเข้ามาแทง มันก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์ก่อนว่าถ้าเกิดฝั่งนี้มีมีดจริง ๆ และกรณีที่แบงค์ยิงไปเพื่อตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องดูว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่เกินกว่า
หรือที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดด้วย เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเข้ามาตรวจสอบเป็นการด่วนเลยนะครับ
ค่ะ